หนาว ใส่จักสามชั้นสี่ชั้น ปล่อยเมียมาหยอกปากบอกว่าฮักเบิดใจ เป็นข้าลมของสาย หวานมาดอกลวงหลอก พอเพิ่นสมใจแล้วแนวใด ก็บ่คือเก่า เฮา เป็นของเน่า นอนหงอยเหงา คดอ้อมป้อม ซ่อมได้ ตั้งแต่ทางโอ้ย เด้ การเป็นชู้แก่ใจมง ญาติพี่น้องจิกหัวด่าหน้าด้าน ตำแหน่งนี้ไม่มีใครต้องการ ถูกประจานปล่อยด่ารามาประจำวัน เหมือนลืมตาส่องฟ้ามืดมิด มีชีวิตอยู่บนโลกสี ดำ สถานะบอกชู้อยู่ชัง ดังงดงามไหน ไม่เคยรู้ การมีชู้รอรอรอกิน การมีชู้อยู่รูรอกิน น้ำตาลิ้นไหลบนจืนนั้นคืนเห็นแมวว่องงอนพัดลมไป ลันไหว อายอายหลายยอมขายหน้า คนปล่อยด่าอึดแพ้ผู้ชาย ปากบ่นอกเพ้อหมดใจ บ่อยากโทษใครนอกจากดวงชะตา วาสนา ขีดฟ้ากำหนด มาลบบทบทบุญ นำพา ยิ้มแค่เหงาบางเวลา ที่อ้ายมาหาดูแล take care หัวใจ เป็นจั่งใดก็คือเก่าตั้งแต่คราวรู้จักกัน ใหม่ สิ่งดีๆแล้วหดหายไป อ้ายมีไหมเพียงเศษเสี้ยวเวลา ดำน้ำนักร้องดำน้ำ ปานสายฟ้าแลบอ้ายลำนาทีอ้ายปานสายฟ้าแลบทำนาที เมื่อมือนี้อ้ายอยากแก้แกงให้งอมองหาลองเพื่อ คนที่ไกลเลย จบลอย บ่ได้ ทำใจน้ำตาไหลริน มื้ออื่นก่อน เด้อ เดี๋ยวค่อยไปฝึก ใหม่ก่อนเด้อ คนนี้บ่เคย ฟังค่อยดำน้ำเอา เกือบทั้งชีวิตมีแต่ รอคอย ไม่ถึงวันที่ลดเลอแต่ใจดวงน้อยสั่นสะท้านหวั่นไหว มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อน ไปฝึกก่อนไปฝึกเก็บมือเดียวเอามือเดียวก็พอ พูดน่ะเดี๋ยวนางเสือดาวจะมาลำให้ เบิ่ง ขอเวลา1 วัน ขอเวลา1 วัน เพราะว่าเราไม่ได้ฟังเราไม่รู้ มีแต่ดำน้ำอย่างเดียว ขอเวลามือหนึ่ง ไปฝึกซะก่อนไปฟังซะก่อนไปฟังทำนองซะก่อน เดี๋ยวก็จะมา จวดจวด เนาะ เพราะว่าเราเป็นนักดำน้ำมันก็ต้องดำได้อยู่แล้วแต่ว่ามื้อนี้ดำบ่ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ